ถ้าไม่รู้จักชื่อก็จะเรียกแม่ยายสอนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะท่านก็จะเล่าให้ฟัง
ครับอันนี้ก็เป็นการ
แล้วก็จนกระทั่ง
เล่าเรื่องของโอเคมยสอนจาก
งานไหมที่เอาแม่ยายสอนมาเนี่ยหายไป
อำเภอกระนวน
นะฮะช่วงหนึ่งพอหายไปเสร็จเรียบร้อยเนี่ย
จังหวัดขอนแก่นนะครับในวันนี้
หลังจากนั้นท่านสจท่านได้รับตำแหน่งเป็นสจของกระนวน
วุฒิอาสาได้ร่วมกันประชุมที่ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
นะฮะท่านก็พาผู้เฒ่าผู้แก่นะฮะทำเรื่องราวของ คือหลากหลายเรื่องราวมันคือกระนวนตรงตอนนั้นคือเป็นเหมือนเวทีของคนที่มีแต่ชาวบ้านจริงๆฮะเป็นชาวบ้านที่รักในการพัฒนาแล้วก็อยากขับเคลื่อนอยากทำสิ่งดีๆเพื่อบ้านเพื่อเมืองแล้วก็ใช้พื้นที่บ้านของท่านสจแหละในการคุยหรือโสกันตามภาษาอีสานจนทำมาหลายปีนะฮะทำมาเรื่อยๆท้ายที่สุดเราก็เลยค้นพบว่า ไม่รู้เราจะทำอะไรคือเราก็ทำแบบล้มลุกคลุกคลานทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นมาเยอะนะฮะหลายเป็น10 ปีก็ว่าได้ในการแบบทำกิจกรรมเพื่อกระนวนจนกระทั่งท้ายที่สุด เราเริ่มมีการไปดูงานนะฮะเราก็ไปดูงานเรื่องของอะไรที่เราสนใจนะฮะท่านก็จะพาไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนการท่องเที่ยววิถีชุมชนวิถีวัฒนธรรมอันไหนที่เราคิดว่ามันคล้ายกับบ้านเราเราไปดูเยอะเลยฮะทั้งอีสานทั้ง ทางสิงห์บุรีทางอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นลักษณะการท่องเที่ยวอย่างเงี้ยฮะจนท้ายที่สุดเลยหลายสิบปีที่ท่านสจพาชาวบ้านกลุ่มนี้ขับเคลื่อนมานะครับจน มาช่วงหนึ่งเราได้ตกผลึกว่าเรารู้สึกชอบการท่องเที่ยว เรารู้สึกว่าเราไปดูบ้านภูโฮมสเตย์เราไปดูบ้านเชียงโฮมสเตย์เราไปดูหนองคายโฮมสเตย์หลายๆที่เราถอดบทเรียนว่าสิ่งที่เราได้พบเจอคือการท่องเที่ยววิถีชุมชนวัฒนธรรมเราขายได้แล้วกระนวนเรามีจนท้ายที่สุดเราได้มาเริ่มต้นที่บ้านเราที่บ้านท่านสจแล้วก็ทำโดยกลุ่มชาวบ้านอย่างที่ผมเล่านะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เลยได้เกิดเป็นศูนย์ท่องเที่ยววิถีวัฒนธรรมชุมชนขึ้น แล้วเราก็เลยตั้งชื่ออัตลักษณ์ของเราว่าคุ้มโอเคแม่ยายสอน นะฮะแล้วก็เราดำเนินการกิจกรรมคุ้มมาหลายปี หลายปีท่านสจก็พาพวกเราทำมาเรื่อยๆแล้วก็จนเกิดนะฮะหลายๆปีที่เราทำมาเนี่ยเราเกิดแม้กระทั่งว่า ที่อื่นนะฮะเขาอาจจะมีบ้านเรือนที่เป็นไม้เป็นอะไรแต่เราเป็นชุมชนที่กระจัดกระจายเราก็สร้างเรือนอีสานขึ้นมาจนปัจจุบันเนี่ยมีกระทั่งเฮือนแม่ยายสอนมีรูปปั้นแม่ยายสอนมีคุ้มแม่ยายสอนแล้วก็มีการเล่าเรื่องราววิถีชุมชนของชาวกระนวนในพื้นที่ตรงนั้นนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ดำเนินการมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับผมจนกระทั่ง หลายๆคนก็เริ่มรู้จักกระนวนว่า กลายเป็นหลายๆคนรุ่นใหม่บางคนเข้าใจแม้กระทั่งว่าเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวของแม่ยายสอนที่กระนวนนะครับแล้วก็เราก็ได้รับนักท่องเที่ยวเราได้ทำกิจกรรมต่างๆเยอะแยะมากมายภายใต้คุ้มมาเรื่อยๆครับจนกระทั่งวันนี้นะฮะพอท่านสจว่ามีทางจังหวัด หรือทางพวกเราจะมีการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ในเรื่องของหยิบยกแม่ยายสอนมาเล่ามาทำอีกครั้งเนี่ยผมก็สำหรับผมเองก็คือเรื่องราวกระนวนก็คือตามที่เล่าให้ฟังประมาณนี้นะครับสำหรับผมเองผมก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะเหมือนกับที่ท่านยกตัวอย่างเรื่องหนังสัปเหร่อเรื่องหนังของ ยโสธรหรือฮักณสารคามอะไรเงี้ยเราจะเห็นว่าท้ายที่จริงหนังก็หยิบยกประเด็นเล็กๆล่ะมาเล่นอะไรเงี้ยฮะมันก็ไม่ได้มีเป็นอย่างสัปเหร่อที่จริงเรื่องราว story มันก็ไม่ได้มีอะไรมันก็เป็นเรื่องราวของอาชีพหรือการทำหน้าที่หน้าที่หนึ่งในหมู่บ้านของคนที่เรียกว่าสัปเหร่อแค่นั้นแต่ท้ายที่สุดสัปเหร่อเป็นหนังที่ดังมากที่สุดได้เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราจะหยิบยกประเด็นแม่ยายสอนที่จริง อันนี้ไม่ทราบว่าเราเองตอนนี้ผมกับท่านสจก็มี plan ทำภาพยนตร์อยู่เหมือนกัน นะอยากจะทำภาพยนตร์คือเราอย่างที่ผมสื่อว่า คือบางทีอะจุดของแม่ยายสอนอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องเล่าที่มีทั่วไปในอีสานแต่วันนี้ถ้าเราหยิบมาเล่นก่อนใครแล้วเราเอาแม่ยายสอนมาเล่า อาจจะเป็นตัวละครแม่ยายสอนแต่ท้ายที่สุดแม่ยายสอนสามารถเล่า เรื่องราวของคนอีสานตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันได้หรือเป็นหนังที่สะท้อนวิถีสังคมหรือความคิดของคนอีสานจากอดีตถึงปัจจุบันได้แล้วก็กลายเป็นหนังหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นแบบว่าคนรุ่นใหม่หรือคนที่มาดูหนังเนี่ยกลายเป็นอินกับหนังแล้วก็สามารถที่จะกลายเป็นหนังที่มาช่วยเปลี่ยนมุมมองเพื่อเสริมในการพัฒนาได้เนี่ยผมก็ว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับผมแล้วก็วันนี้ถ้าสมมุติว่าเรามองว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องที่อาจจะยังไม่ถึงซอฟต์พาวเวอร์แต่วันหนึ่งถ้าวันนี้เรายังไม่ได้หยิบเรื่องนี้มาทำแล้ว ที่อื่นหยิบไปทำก่อนกลายเป็นว่าเป็นเรื่องที่ดังมามันก็น่าเสียดายอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนผมขออนุญาตยกตัวอย่างเหมือนอุบลขออนุญาตยกตัวอย่างเหมือนประเพณีอุบลแห่เทียนและหลายคนตอนนี้เราเข้าใจว่าอุบลคือสุดยอดของงานแห่เทียนแต่ใครหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าจุดเริ่มต้นจริงๆที่เก่าแก่มีมาก่อนอุบล นะฮะที่จริงร้อยเอ็ดเนี้ยทำมาก่อนอุบลด้วยซ้ำอะไรเงี้ยผมก็มองว่ามันอาจจะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจที่วันนี้ มันไม่ใช่เรื่องที่จุดกำเนิดมาจากขอนแก่นก็จริงแต่ว่าเราอาจจะสามารถสร้างสตอรี่ของแม่ยายสอนตรงนั้นเนี่ยหรือหยิบเรื่องราวความน่ารักของคนแก่ในอดีตกับคนแก่ปัจจุบันอย่างที่ท่านบอกท่านอาจารย์พูดเมื่อกี้ผมก็สนใจว่า เป็นเรื่องราวของคนแก่จากอดีตจนมาถึงปัจจุบันว่าปัจจุบันคนแก่เปลี่ยนไปนะจากเดิมที่คำว่าโอเคที่คนแก่ไม่เข้าใจปัจจุบันคนแก่จะมาเข้าใจภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้นหรือมีการใช้ภาษาอังกฤษในการพูดคุยในชีวิตประจำวันมากอะไรเงี้ยมันจะสะท้อนเรื่องราวพวกนี้ให้เห็นเยอะเพราะฉะนั้นก็ทางกระนวนเราดำเนินการมาประมาณนี้ครับแล้วก็เราเห็นว่าคำนี้ อย่างที่ผมบอกว่า ยุครุ่นผมเอง พอเล่าให้ใครฟังก็รู้จักหมดฮะโอเคไม่อย่าสอน คือเคยได้ยินกันหมดเลย มันก็เลยเราก็เลยคิดว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดังพอสมควรแล้วก็ผู้คนรู้จักนะครับผมในนามกระนวนแล้วก็ดำเนินการมาหลายปีค่ะโดยท่านสจกนิกาพาพวกเราขับเคลื่อนอย่างที่บอกนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวมีคณะมาอีกก็ส่วนใหญ่เป็นคณะที่เราทำมาด้วยกันมีแต่ชาวบ้านนะฮะผมเองก็เป็นเด็กที่อยู่กับผู้เฒ่าผู้แก่ผมทำมาก็10 กว่าปี12 13 ปีตั้งแต่เป็นเด็กๆก็เรียนรู้กับท่านสจแล้วก็กับชาวบ้านที่เรามีใจรักในการพัฒนาจริงๆแล้วก็เราทำเรื่องนี้จริงๆจากเราจริงๆนะคะโดยที่แรกๆเราก็ไม่ได้ไปถึงหน่วยงานราชการไหนเราทำกันด้วยความเป็นชาวบ้านจริงๆจนวันนี้เราภูมิใจว่ากระนวนเราเกิดมามีสถานที่ตรงนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ถ้าท่านอยากหยิบยกเรื่องราวแล้วก็บูรณาการกับพวกเราเนี่ยก็ยินดีที่จะขับเคลื่อนจุดนี้ด้วยกันหรือตรงไหนถ้าเราหยิบยกตรงนี้เป็นประเด็นหลักหรือตรงไหนที่เราจะสามารถปรับเปลี่ยนหรือบูรณาการร่วมกันได้ชาวกระนวนก็น่าจะยินดีครับผมก็ขออนุญาตนำเสนอประมาณนี้ครับผมแล้วมีประเด็นเพิ่มเติมที่ท่าน
เดี๋ยวขออนุญาตเสริมนิดนึงครับขอขอบคุณมากครับที่ทางกันวัน ได้จัดทำศูนย์ตัวนี้เอาไว้เรื่องโอเค